สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะได้เวลาแล้วสาวเฉิ่มกับสิพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันเนาะค่ะคลิปที่แล้วกับพาพี่น้องเฮ็ดใน เอ้ย
นี่ครับ
เฮ็ดในอยู่เนื้อกินเมนูเด็ดๆเนาะค่ะจากปลาเล็กปลาน้อยที่เราไปหามาได้มื้อนี้ค่ะหรือว่าจะเป็นทางซองบ้าวเบี้ยวกับพ่อกับแม่ไอ้พ่อกับแม่กินกับบ้าวเบี้ยวไปเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นกินอีหยังกันเนาะ ลาบปลาพี่น้อง
ลาบปลาครับ
ตอนเพิ่นกินสาวเฉิ่มกับเฮ็ดเวียกอยู่นี่ล่ะค่ะอยู่บ้านนี่ล่ะเฮ็ดแยกปลาค่ะเฮ็ดแยกปลาคั่วปลา เฮ็ดหลายอย่างอยู่ค่ะมัดผักสะเดาไว้อีกผักสะเดานอนซ้อนนี่แปลไม้เบิ่งนี่ลืม
ดอกงาม
ขอโซกันเด้อค่ะเดี๋ยวเรากันมากินข้าวกินน้ำนำกัน มาเบิ่งอันนี้พี่น้องเดี๋ยวนี้ก่อนค่ะนิดนึง เสริมมัดเรียบร้อยละนะเอาพี่น้องเมื่อไกลก่อนนึง
เดี๋ยว นี่มันงาม
พี่น้องมึงดูค่ะผักสะเดานะ มัดไว้แบบนี้เหรอเด้อค่ะเพื่อเราไปขายของหรือว่าเราไม่ได้ไปขายเนี่ยเสริมตั้งใจว่า
จะลวกกับตู้เย็น
เสริมกับนายหูดำเนี่ยจะลวกเข่าซ่องฟิตไว้ค่ะ อ่อนซ้อนเพิ่นงามหลายเนี่ยพี่น้องมึงดูค่ะค่าขายกับห้าบาทมึงดูน่ะเนาะเฮ้อเนาะปุ่นน่ะ
แม่นครับ
มึงดูพี่น้องได้สาวกำพอดีค่ะน่ะให้มากดอกบานๆก็เอานี่อันนี้ต้นเดียวเนี่ยเบิ้งปุ่นน่ะงาเดียวนะพี่น้อง โอ้ผักกระเดาไม้เพิ่นเอิ้นผักกระเดาน้องไม้ค่ะผักกระเดาน้องไม้นี่เพิ่นสีดอกหลายดอกงามมึงดูอัวรัวดอกบานกำลังพอดีนะคะซ้ำนี่
ปลา
มาพี่น้องมันเนี่ยค่ะ นะค่ะเป็นพี่น้องตั้งอยู่นี่เนาะค่ะตั้งอยู่นี่ก็จะเป็นนี่ค่ะของขวัญที่ว่าเพิ่นส่งมาให้เสริมกับนายหูดำเนาะค่ะอันนี้ส่งมาจากพี่บอยเนาะค่ะพี่บอยวงเล็บเออพี่บอยส่งเหรียญโปรยทานค่ะอ๋อน่าจะเป็นเหรียญโปรยทานเนาะค่ะขอบพระคุณพี่บอยหลายๆนะคะทางลาดพร้าวเนาะค่ะเพิ่นเขียนมาเนาะพี่น้องอ่ะค่ะน่าจะเป็นเหรียญโปรยทานที่ว่าเอามาร่วมไอ้
คนละไหนครับ
ทำบุญเนาะเธอเนาะเอิญมาทำบุญเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
น่าจะเป็นเหรียญโปรยทานเพราะว่าพี่เพิ่นวงเล็บมาว่าเหรียญโปรยทานเด้ คือเพิ่นเฮ็ดไอ้โปรยทานอันนั้นบุญเลยโปรยทานส่งกับมี
งาม
อืมอ่าอีหลีค่ะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญโปรยทานโอ้อันนี้สวยเดี๋ยวนะค่ะขออนุญาตอันนี้วางไว้พี่น้องก่อนบัดเนี่ย
อืม งามเลย
เอ้าบ่เคยเห็นเนาะ พี่น้องมึงดูค่ะ เป็นคืออันลูกอมบ่
นี่กราบอนุโม
อืมมึงดูค่ะกราบอนุโมทนาสากราบ
สมบท
กราบลาอุปสมบทสะดอกเธอกระเดย
กราบลาอุปสมบท
กราบลาอุปสมบทพี่น้องเป็นกระดาษแบบว่าแบบนี้เลยค่ะ
นี่
และเฮ็ดเป็นรูปเหลี่ยมแบบนี้เด้อเออพี่น้องมึงไกลๆนี่เนี่ยเธอ
งามครับ
เนี่ยสวยสวยบ่เคยเห็นค่ะเพิ่งจะเคยเห็นแบบเหรียญโปรยทานแบบไอ้เนี่ยค่ะดูเก๋มากเลยเนาะเธอเนาะ
สวยครับ แม่น
ตั้งแต่จะเสริมกับขออนุโมทนาบุญนำเลยนะค่ะไอ้ที่ว่าส่งมาไอ้ร่วมงานนี่แหละค่ะเมื่อนี้แม่กับไอ้แม่กับพ่อไปเบิ้งวันเลยแล้วเนาะเธอเนาะถ้าบ่มีโรคโควิดไอ้อีหยังก็ล่ะ
ครับ
รุนแรงมาอีกนะพี่น้องแบบว่าแบบต้องปิดปิดจังหวัดหรืออิหยังแต่น่าสิจัดงานได้นะคะได้มือละก็จะมาประมาณต้นเดือนมีนาเนาะค่ะแต่ว่ายังบ่เป็นทางการซื้อได้ละกะ
ท่าน แมนเนาะ
จริงๆแล้วว่าจะเป็นเดือนกุมภานี่เนาะค่ะแต่ว่ามันก็มาถึงช่วงไอ้โควิดพี่น้องทางบ้านนี่ล่ะใกล้ๆเลียนเคียงเพิ่นก็ไปยากมายากค่ะคนซุมื้อนี้เพิ่นก็กลายจะเป็นคนย้านคนไปเลยเนาะค่ะแต่ว่ากะนี่ล่ะรอให้มันหมดโควิดบ่มีเชื้อบ่มีหยังเรียบร้อยแล้วทางจังหวัดเพิ่นเปิดแล้วก็เสริมก็ได้มื้อแล้วล่ะค่ะที่ว่าแต่ว่ามันยังบ่ชัวร์เนาะค่ะน่าจะเป็นบ่น่าจะเป็นต้นเดือนของเดือนมีนานะคะในเดือนหน้าเนาะค่ะจะว่าจะหาเตรียมของเตรียมหยังไว้ล่ะค่ะก็จะให้น้องซ้ายได้ทำหน้าที่เป็นลูกผู้ชายซะค่ะไอ้เราเสริมก็จะเป็นไอ้แม่งานเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นก็จะเป็นแบบ
อืมแมน ได้แล้วครับ
ผู้ร่วมจัดงานนั่นสิล่ะค่ะ
อืม
ขอบพระคุณหลายๆนะคะพี่บอยที่ส่งมาเนาะค่ะอย่างจังสี่กะเดี๋ยวสักมือนึงนะคะจะเสริมมาก้อนมือบวชจะเสริมจากก็จะมาขอบพระคุณในผู้ที่ร่วมทำบุญอยู่เนี่ยค่ะเพิ่นจะส่งเหรียญโปรยทานมาให้เพราะว่าจะเสริมจะเก็บไว้ในล็อกเก็ตอันอยู่บ้านเนาะค่ะก็จะเก็บไว้ในแบบตู้ดีๆเนาะพี่น้องว่า
หลายนะครับ โอ้งามอยู่เลย แมน กล้องไหมกล้องมัน
กล้องไผ่กล้องมันเลยพี่น้องเพิ่นก็จะนั่นล่ะค่ะกะส่งมาให้จะเสริมจะเสริมกะขออนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะให้น้องซ้ายบวชพี่น้องเพราะว่าจะเสริมกะในอนาคตค่อยเว้ากันเนาะค่ะแต่ตอนนี้ก็ขอให้น้องซ้ายบวชไปก่อนค่ะขอบพระคุณอีกรอบนะค่ะไปวันนี้พี่น้องกินข้าวนำกันค่ะขออนุญาตล้างมือก่อนนะคะ
นี่นะครับ
มาพี่น้องกินข้าวกินน้ำนำกันเนาะค่ะเมนูแรกของเฮาค่ะเนี่ย จากปลาที่เฮาไปหามาเองเนาะค่ะเอามาเฮ็ดเป็นเมนูขึ้นห้างได้เลยเด้อค่ะ <laughs> เป็นเมนูดังนะเธอเนาะ
อ่า
เนี่ยค่ะปลาทอดสมุนไพรเนาะค่ะปลาขาวนาทอดสมุนไพร อ๋อปลาขาวนาค่ะ ตั้งชื่อเมนูไหม ปลากระโดดลงจานเนาะค่ะ กับไข่เจียวในหุ่นดำ ตำมานี่ค่ะตำปลาหมึกใส่ข้าวปุ้น อันนี้อย่างเนี่ยพี่น้องว่าเนี่ยค่ะฝีมือเสริมอีกแซ่บที่สุดที่สุดอีกคือกันค่ะ
สมกุม
สมผักกุ้มค่ะขั้นสมเองนะคะแล้วกับผักกระเดาเนี่ยจะมากินกับอ๋อปลาค่ะผักกระเดาแซ่บล่างสดๆพ่อบอกว่าลองกินสดๆเบิ้งค่ะมันแซ่บผักกระเดานะค่ะ
ไปครับ
มาค่ะ มาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกันพี่น้องอยากให้มานั่งกินน้ำกันนี่ค่ะมีแต่เนื้อแซ่บๆขอนี่ก่อน อืม
มานะครับแซ่บๆครับ
ครับ
นี่ว่าแซ่บก่อนครับ
<laughs> แซ่บไปแซ่บมันหน่อยเหรอ อืม โอ้ย แซ่บแห้งอันนี้ นี่ ปลาทอดสมุนไพร น่ะมาแล้ว
ตามมาถึง
เราสิได้เราสิกินได้แบบนั้นอ่ะ
ตามมาถึง
อืม อืม
อืมเนื้อจับเลย
อืม
เนื้อจับ
อืม อืม ขอบคุณค่ะ ไม่กรอบ อืม อืมไม่บอกพี่ อืม เรือละสองหน่วย เฮ้ยจะไปหนึ่งป่ะล่ะอืม เนาะ
ยังไง
อืม
เปลี่ยนนะครับพี่น้อง
เปลี่ยนค่ะ เบื้องทรงเราสิอยากตำกับปุ่นแห้งมื้อน่ะ ว่าจะเสริมคออนุญาตกินของจะเสริมกัน มันแซ่บหลาย ผักกระเดาเด้อค่ะกินกับอ้อปลา แซ่บคือกัน อืมอืม
เนี่ย
แซ่บ <laughs> หิว หิวแซ่บ แล้วยังบอกได้ยายดีอ่ะ
เธอมีหนักกับฉันนี่ เธอมีหนักนี่ให้จำได้ปะ
อ่า
อีกมันสามสี่มือหางมือ ให้ไปใต้หนูกัน
ไปเต้นหนู
ไปใต้หนู
อ่ะเราคือลืมละ
มันมาเล่นท้ายเลย
<laughs>
มาเล่นท้ายต้องเป็นหนู
อืม
ให้มือ
ไก่ละพี่น้องลิ้นมุกวัดอันนะ <laughs>
<laughs> บ่มียังไงทุกปีเนาะ <laughs>
ก็ต้องให้อย่างสมแล้วค่ะ ขอให้จริงใจแล้วก็อยู่น้ำกันเนาะพี่น้องแค่พอละ
พาไปเต้นหนูครับ
อืมผักกระเดาต้นนี้แซ่บแห้ง แล้วต้องไปถึงบ้านเหรอให้ลองชิมหวานหวาน
ได้ให้เย็นในมือ ให้ชิม
เดี๋ยวเสร็จแล้วป้าขาย
ถ้ามันใจฝีมือใช่ไหม นั่นเป็นสะเดา
ไม่รู้ จะบอกเลยเลยว่าบ้าขายแล้วเด้อพี่น้อง จ้า ผสมประกาศแล้วผสมบ้าขายดอก จะไปลวกใช่ไหมในซองปิด อืมลืม
อืม
ช่วงหาเดือนมีนาน่ะมันสิมีต้นใดเป็นลาลาบ่ว่าเหรอ
อืม เอาหนูไป
ก็หันอยู่ดอก อยู่บ่กี่มื้อนึง นี่ก็บ้าละ
อืมบอก
ถ้าบ่มีหยัง หมายถึงว่าถ้าบ่มีหยังอันนั้นเนาะเสริมกับเรียนเชิญพี่น้องนะคะ ถ้าแบบว่าบ่มีการปิดจังหวัดอีหยังเสร็จเนาะ ก็ต้องได้ขอไปขอทางจังหวัดนะคะ ถ้าจะจัดงาน แล้วก็ให้ ประธานพวกอสมค่ะ มาตรวจวัดอุณหภูมิ มา ตรวจคนของงานเนาะ
ให้ของทุกจุด
อืม
อีกอย่างหนึ่งบอกไปแล้วเพิ่นคือเพิ่นหาเพิ่นจองอย่างเนาะ
อืม มา บอกไปแล้วก็คือปัญหาเป็นจ้องค่ะ
อ่าก็มา
แม่เราบ่สบายใจ
ไม่เดี๋ยวเขาฝันนั่นฝันนี่นะครับ
ความฝันแน่น้องก็บ่สบายดู มันยังรถร่มมันยังเป็นดินเนาะ
ก็ต้องได้ คือเพิ่นมาบอกนี่เนาะ
อืม
บอกว่าต้องเฮ็ดเด้อสิล่ะ นี่ล่ะเพิ่นบ่อยากให้เว้าไว้ก่อนเนาะ
มื้ออื่นจะสนสิลวกแล้วจะเตรียมฝากไปใส่ในตู้เย็นนะ แบบแห้ง
อืมแซ่บ
เคยเห็นมั้ยเออ คนกินผักกระเดากับมกป่าค่ะ อืม อืม แล้วว่ามันหวานแบบหวานแซ่บปะ
ฮะ
นะ
ครับ เออแซ่บ
หรือว่ามันต้องมีแนวตัดกันเนี่ย มันยังหวานกลมกล่อมแบบ ผักสะเดากับบักขม กลายเป็นมกป่าก็อำลำดีค่ะอืม ไปแล้วพี่น้อง แซ่บแฮง พี่อิ่มแล้วจะทราบแบบไปตอมมาห่อไว้
ห้อยเหรอ
ห่อหมก ไว้จะอุ่น อุ่นจะใบตองมาแซ่บ อันนี้คือบอกอีหลีนี่ เพื่อจะต้องได้ไปตัดใบตองกันจ้ะ อ๋อใส่หมอคือเก้าหนึ่งก็แซ่บ กินหลายๆยามนอนมันก็บ่ถูกต้องหรอกเด้อพี่น้อง ถ้าให้งานหลายเขาก็ว่าจะได้กินยามเนี่ย
ตายจะเบียร์ครับพี่น้อง
เอาแล้วอยาก ใครทำเสร็จน้องค่ะ
อืมครับ
ในหัวดำรถกับมาจัดสรรแบ่งใบ แล้วเสริมกันยังปลูกสวนต่อค่ะ บอกเล่นที่กล้าไว้เพราะปลูกละ ก็เรียกมาปลูกหม่องเขาโลกออกเนี่ยค่ะ ก็ปลูกคู่เดียวกัน ปูมามอเนี่ยค่ะ อืม อืม เฮ้ย เอาเอานี่ก็ได้ อยากไปกันนิดนึง อืม มันกินมื้อนี้ฉันลืมมาลงอีกเลย มันแสบแฮง ปลาทอดสมุนไพรนะพี่น้อง เอาไปผู้ใดชิมกับเพิ่นต้องติดใจ
อืม ลมให้มึง
อืม แฮมเนี่ย ลมมาตำแหน่งพอดี
อืม ไอ้หลุดลวกไปต้นไม้ละ อืมกินมะ
อืม กำลังเจ้าเนี่ยเด้อ
ไม่คือหมูกินอะไร
อืม
กินรสดีเลยครับ
ไม่ได้ซื้อของหวานมากิน
ไม่กินรสดีกัน
<laughs> นมหมดดิเนี่ย
อืมไม่ได้
บ่บีบอะไรเยอะ
โรตีมันนาไปหน่อย ของบ้านนะพี่น้องโรตีบ้านนะ
กินอีหยังเข้าไปบุ้นน้องพี่น้องบ่รู้เลยเนี่ยค่ะ มันแซ่บหมด บ่รู้อีหลีว่ากินอีหยังเข้าไปแน่ในท้องเขาเนี่ย
อ้วนแน่ละอ้วน
อืม
อ้วนเป็นท้องไข่กินนึงกินหลาย
กินข้าวป้าเขาเอง นี่ไปจับเลยมันมากินนั่นน่ะ
ๆมา ตัวอีสานมาละเดี๋ยวตัวอีสานมา เดี๋ยวตัวอีสาน
อืม
<laughs> ไปถอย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  ไปได้แกงเอาครับพี่น้อง
เดี๋ยวอยู่น้ำลูกนี่แหละค่ะ
เอามือ เนี่ย เออ เอามือสั่นเลย ไปถอย
พี่น้องเลี้ยวไปนะค่ะ เจ้านั้นเพิ่นจะบ่มายุ่งกับคน มายุ่งกับเจ้าของ อืม ผักกระเดาแซ่บฮะ มันแซ่บน้ำกินน้ำกินดิบปุ่นเหรอเนาะ
อืม อืม ถอยเร็วอ้วนถอยเร็ว
อืม
น้องๆเออเลยละ
อืม เอาไปกัน พอละ
อืมพวกละ พวกละพวกพื้นไปละ พอละ
<laughs> ขอเป็นเป็นดอก อืม อืม
เนี่ยอ้วนกับพอไปซะละเนี่ยเถอะ เออพอเป็นละ เอาน้องที่ยังก่อน ถอยก่อนเร็ว ไป นั่นลง
อืม มันสิห่อหมกไว้ ในในหัวดับแบบใบตองให้ อืม อืม อืมอืมอืม อืม กระเดาดิบแซ่บอีหลีค่ะ
อ่าอ่าอ่า มันต้องมาอ่อนเอาซะเลย ไปเลย ไปเลยขึ้นมาไปเลยไปเลยพอละไปนั่งหาเออนั่งหาพระ เจ้าของอิ่มมากินไก่บนบซี่หาโค้งละ
พอแล้วค่ะอิ่มแห้งนี่พี่น้อง แน่นติ๊กค่ะมันผักกระเดาด้วยพี่น้องจนหมด พริกอันนี้ใส่หลายๆกันจนหมดค่ะ แซ่บให้สุดเลยเด้อค่ะลองเอาสูตรเสริมไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะแซ่บอีหลีพี่น้อง ปลาเล็กปลาน้อยเนาะค่ะหรือจะเป็นปลาใหญ่เฮาก็เฮ็ดได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้เสริมก็จะไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ